กินน้ำแป๊บนึง สวัสดีด้านหลังด้วยนะครับผมเห็นผมหรือเปล่าฮะ น่ารักมากนะครับผมสวัสดีคนที่ ผ่านไปผ่านมาด้วยนะจ๊ะด้านบนด้วยนะครับ ถ้ามองไม่เห็นลงข้างล่างได้เดี๋ยวผมไล่คนข้างล่างขึ้นไปให้นะฮะ ไล่ไม่ได้ไล่ไม่ได้ ไล่ไม่ได้ ไล่ก็ไม่ไปเหรอ แล้วแต่ ผมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ สวัสดีด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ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  ผมกันนภัทรนะครับรู้จักไหมฮะ รู้จักนะจ๊ะ วันนี้กันอยู่ที่ห้าง Terminal 21 นะครับเป็นห้างที่ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะมาช้อปปิ้งกันบ่อยเพราะว่าก็อยู่ที่ใกล้ๆแกรมมี่นี่เองเป็นสถานที่ที่ แฟนๆต้องมารอรับรอส่งศิลปิน นะครับเมื่อสักครู่นี้มีคนไป รอส่งผมออกมาจากตึกที่ตึกแกรมมี่ รถออกจากตึก bye bye หน้ากระจก ยังเดินอยู่เลยนะแต่พอรถตู้มาถึงปุ๊บถึงก่อนว่ะ ไม่รู้ว่ามีประตูโดเรมอนหรือเปล่านะครับผมหายตัวเร็วมากเลย นะครับเป็นความทุ่มเทของแฟนๆนะครับผมดีใจมากๆวันนี้มาร่วมงาน Fashion Watch Fair Watch คืออะไร นาฬิกานะครับผมก็มีนาฬิกาอย่างที่บอกว่านาฬิกาแฟชั่นมากมายหลายแบบมากๆให้ทุกคนได้มาเลือกสรรกันถึงวันที่ 18 พฤษภาคมนี้นะครับผมเองเป็นคนชอบนาฬิกามาก ชอบสะสมนาฬิกามากที่บ้านนี่มีประมาณ เกือบร้อยอ่ะ นาฬิกาครับนาฬิกา เกือบร้อยเงินก็ได้จากเป็นแฟนนี่แหละครับผมก็มาให้บ้างมีตั้งแต่รุ่นแบบว่า นาฬิกาอุลตร้าแมนนะครับเปิดฝาออกมา เคยมีอะเนี่ย เปิดฝาออกมานะครับผมจนกระทั่งนาฬิกา แพงๆก็มีเหมือนกันนะครับผมก็ชอบนาฬิกาเพราะว่า รู้สึกว่าเราใส่นาฬิกาแล้วเนี่ยมันดูแบบ หล่อใช่หล่อหล่อแล้วรู้อยู่แล้วไม่ต้องไม่ใส่ก็หล่ออยู่แล้ว แต่ ขอบคุณที่เห็นด้วยครับผมฮะ แต่ว่าพอเราใส่นาฬิกาปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราดูแบบเฮ้ย นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ให้เราดูแบบไม่ต้องถามคนอื่นว่ากี่โมงแล้วครับ นึกออกปะให้เราสามารถรู้เวลาว่าเวลานี้เราควรทำอะไรเราควรตรงต่อเวลานะไม่ควรมาสายนะ ถูกต้องเพราะฉะนั้นไปช้อปปิ้งกันได้นะจ๊ะ เพลงช้าไป2เพลงแล้ว อยาก dance บ้างแล้วตอนนี้อยาก dance ไหม music มาเลย อยู่ใจก็ติดตักเพราะคนเธอมันน่ารักอยู่ก็สักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่ขึ้นมาใกล้คงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยแน่ได้ป่ะ ลวดลายร้อนแรงกระแสในทุกคน ยิ่งเธอพุ่งชนเข้าทันทีที่พบเธอ เยอะทีหลายทีเล่นเอาใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ ใกล้กันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกไม่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยมันแรงแค่ไหนมันแรงในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอคงมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอ เป็นจังหวะแค่ แต่เธอไม่ต้องมาอายล่ะก็แค่อยากรู้จังหวะไหนคนจับได้ไหมล่ะเพื่อขอจับจังหวะโอ้ที่โนไอวอนคิดเป็นกันหรือเปล่าล่ะส่งสัญญาณให้เราทราบได้เปล่า Yeah. ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอในใจ เอาใจฉันไปแต่ไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกโดนใจได้อีก อย่าปล่อยลีลาจะปลายล่องลอยไม่ชัวร์ใกล้กันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกไม่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยตั้งแต่แค่นั้นพวกเรากันมาเลย ฉันว่าเธอคงมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอ เป็นจังหวะยังไง ในใจฉันเต้นแบบนี้ ก็ฉันว่า น่ารักที่สุดก็ใจมัน Yeah แล้วเธอล่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยเลย อะไรในใจฉันต้องแบบนี้ ฉันว่าเธอต้องมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอมาเป็นจังหวะยังไง